สวัสดีครับ จากเพจ EvoTech ครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิว ยู เอส บี Charger แปด เอ ตัวนี้นะครับ คือก่อนหน้านี้ผมจะมีปัญหาว่าเวลาผมเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ หรือว่าไปที่ไหนก็แล้วแต่ผมจะมีอุปกรณ์ไฟฟ้าเยอะมาก อย่างที่เห็นนะครับ ก็โทรศัพท์ สอง เครื่องมี iPad Power Bank อะไรพวกนี้นะครับ เราจะต้องพกสายพกสายไปไม่พอ เราต้องพกหัวชาร์จไปด้วย เพราะบางทีอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราแบตมันหมดไล่ๆกันนะครับ เราก็ต้องชาร์จพร้อมกัน ทีนี้ผมก็เอ๊ะเราจะหาอะไรมาตอบโจทย์ที่แบบไม่ต้องพกพาไปเยอะแบบนี้ครับ ผมไปเจอเจ้าตัวนี้ฮะ ยู เอส บี แปด เอ ตัวนี้นะครับ ผมลองใช้มาช่วงปีใหม่เนี่ย ก็ประมาณเกือบเดือนแล้วแหละ คิดว่าตอบโจทย์สุดๆแล้ว ลองใช้แล้ว เออ มันน่าจะทำให้เพื่อนๆชีวิตดีขึ้น อ่า ผมก็เลยเอาลองมารีวิวเลยดีกว่า ถ้าอย่างนั้นนะครับ มาขายเลยดีกว่า ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูฟังก์ชันของมัน หน้าจอครับที่ผมชอบ ตัวนี้นะครับ มันจะแสดงผลจำนวนไฟนะครับ ของอุปกรณ์แต่ละตัวนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมเสียบ power bank ตัวนี้แล้วกันนะครับ ปึ๊บ มันก็จะบอกเลยเห็นไหมครับ ตอนนี้ power bank ผมแบตเต็มแล้วแหละ เกือบจะเต็มแล้วนะครับ มันจะบอกสถานะที่ผมเสียบคือช่องที่สี่นะครับจำนวนไฟที่เข้าคือ ศูนย์จุดแปดเก้า ถ้าเต็มนะครับ มันก็จะดับไปนะครับ ช่องนี้มันก็จะหายไป แต่แบตมันก็ใกล้จะเต็มแล้วแหละ ตัวนี้นะครับ ทีนี้มันมีทั้งหมด แปด ช่อง ยู เอส บี ครับ แปด ช่อง ยู เอส บี ก็คือสามารถชาร์จพร้อมกันได้ แปด ตัวเลย แต่ผมจะชาร์จ power bank นะครับ หรือว่าผมจะชาร์จหูฟัง ก็สามารถเสียบเข้าไปได้เลยครับ เสียบเข้าไปได้เลย พร้อมกันเลยนะครับ ไม่ต้องกลัว <coughs> ไม่ต้องกลัวมันร้อนเหลือนะครับ มันมีระบบตัดไฟครับ มันมีระบบตัดไฟ ถ้าตัวไหนเต็มแล้ว ระบบตัดไฟนะครับ มันจะตัดเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าแบตเราจะเสื่อม ตัวนี้มันช่วยถนอมแบตด้วยนะครับ มันทำให้ แล้วก็มันจะปรับความสมดุลของไฟนะครับ ให้เหมาะกับอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราแต่ละอัน เพราะฉะนั้นมันจะไม่ทำลายแบต ช่วยรักษาคุณภาพของแบตนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ผมก็ชาร์จพร้อมกัน แปด ตัว แปด ตัวนะครับ เป็น ยู เอส บี เจ็ด ตัวเนี่ย เจ็ด ช่องเนี่ยเป็น ยู เอส บี ธรรมดา แล้วก็มีช่อง Fast Charge สามจุดศูนย์ นะครับ สามจุดศูนย์ ก็คือมันแรงกว่าปกติประมาณ สอง เท่านะครับ หมายความว่าคุณชาร์จได้เต็มไวอะว่างั้นเถอะ ชาร์จได้เต็มเร็ว ก็คือช่องนี้ครับ Fast Charge สามจุดศูนย์ ถ้าเกิดใจร้อนเอ้ย อยากต้องการให้แบตเต็มเร็วๆ เร่งด่วนครับ เราก็เสียบเข้าไปชาร์จเข้าไปได้เลย สามจุดศูนย์ ตัวนี้ช่องนี้ช่องสีฟ้าๆมันจะเขียนไว้เลยครับ สามจุดศูนย์ นี่นะครับ อันนี้ผมชาร์จนาฬิกา อ่า อันนี้นะครับ แล้วก็ใครที่เป็น iPhone รุ่นใหม่นะครับ ต้องใช้ Type C ตัวนี้เสียบได้ครับ เป็นช่องที่แปด แล้วเสียบ Type C เลยนะครับ ชาร์จเข้า iPhone เห็นไหมครับ มันจะบอกสถานะที่เรากำลังชาร์จอยู่ อันนี้คือช่องที่เจ็ด ช่องที่เจ็ด ช่องที่เจ็ดนะครับ ไฟกำลังไฟเท่านี้เข้าเท่านี้นะครับ มันคือมันจะปรับสมดุลนะครับ ของกำลังไฟให้เหมาะกับอุปกรณ์ไฟฟ้านี่ครับ มันจะบอกสถานะไล่บอกเลยครับกระพริบบอก เราไม่สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะดูตัวไหน แต่ว่ามันจะแรนดอมไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วพอไฟเต็มมันก็จะดับนะครับ โอเคครับ ตัวนี้สะดวกสบายมาก อ่า จุดหนึ่งครับคือ ตรงนี้ใช้ปลั๊กนะครับ ใช้ปลั๊กเสียบนะครับ ตรงนี้ครับ ก็สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ